ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
หายใจเข้ายุบหนอ หายใจออกพองหนอพองหนอสติสตังโลกัสมิชัคโลพุทโธพุทโธท่องไว้ท่องไว้ หายใจเข้ายุบหนอ หายใจออกพองหนอพองหนอสติสตังโลกัสมิชัคโลพุทโธพุทโธท่องไว้ท่องไว้ 4 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไม่อยากมาทนมาซึ้งกับคำพูดดีๆ แต่ในใจวกวนกิ้งกรอก กลัวหัวใจถลอก จะเตือนจะบอกกี่ครั้งก็สั่งก็ตาย Oh my god. หายใจเข้ายุบหนอ หายใจออกพองหนอพองหนอสติสตังโลกัสมิชัคโลพุทโธพุทโธท่องไว้ท่องไว้ หายใจเข้ายุบหนอ หายใจออกพองหนอพองหนอสติสตังโลกัสมิชัคโลพุทโธพุทโธท่องไว้ท่องไว้ วันนี้ฉันนั้นโสด พอและจะไม่โกรธ อยากเจอคนใหม่ที่เขาสปอร์ตใจดีอาใครเชิญยกมือขึ้นมา ชูนิ้ว mini heart ปากกาตัวบอกเลยนะถ้าเธอสนใจ พันไว้ก็แคลอรี่ มันก็คือ money ถึกลอตเตอรี่งวดไหนก็ช่วยมารับหนูไปที คนสวยๆอย่างเรา แฟนก็ยังไม่มี มีแต่มิจฉาชีพโทรหา เรา Everybody ปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาช้าหมดอดนะคะปักตะกาตะกาตะกากดมาใส่ตะกาเอาให้หมดบัญชีเลยนะช้าหมดอดนะคะปักตะกาตะกาตะกา
พีค ภัทรศยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับปักตะกร้ายังไง
สวัสดีค่ะ
ไหนมาขอพี่ท่าหนึ่งยังไงนะปักตะกร้า
ได้ค่ะ
มาไงนะไปช้าๆ
ปักปักปักเลยปัก
ปักไงนะ
อันนี้ถือตะกร้าไว้นะคะ
อันนี้ถึงตะกร้า
ถือตะกร้าไว้
โอเค ปักตาปัก
ปัก
ไหนนะไหนนะ
ตะกร้า ปักตาปักตะกร้า
กา
อ๋อ
ปักตาปักตะกร้ากา
ปักตะปักตะกร้ากา
อ๋อ
ปัก
ช้ำ
ขอ
ฮะ
อ๋อคืน
เอาตะกร้าคืน
เอาตะกร้าคืนตะกร้าคืน
ตะกร้าคืนก่อน ปัก
อ่ะ
ปัก
ปักตะปักตะกร้าปักตะปักตะกร้ากา
ตาปักตะกร้าปักตาปักตะกร้ากาช้าหมด
ช้าหมด
อดนะคะ
อดนะคะ
ปักตะกร้าตะกร้าตะกร้
ปักตะกร้าตะกร้าตะกร้า
อ๋อ
า
โอเคได้แล้ว
อ่ะไปดูกันยังไงดูกันยังไงเพลงนี้
ตอนนี้เหรอคะดูในช่องของ PEAKSaya เลยค่ะ พี่หนิงเพิ่ง
พีคสยา
ปล่อย MV ไปตอน 11 โมงเลยค่ะซี
เอ้ยขอให้ยอดวิวเยอะๆนี่เมื่อวานดิฉันเจอคุณมาร์ทจุฑาวุฒิ
อ๋อค่ะ
มาร์ทก็บอกว่าเขาสอนพีคร้องเพลงเหรอหรือพีคสอนเขาร้องเพลง
คือเขาสอนพีคร้องด้วย แต่พอเขาร้องกับพีคเนี่ย
เขาร้องไม่ได้ใช่ไหม
เขาตามพีคค่ะ เขาล่มใช่เรือล่มเรือล่ม
เขาตามเขาล่ม จริงๆอ่ะ บูมอ่ะร้องเพลงนักร้องคนอื่นไม่ได้เลยนะ บูมร้องได้แค่ของพีคนเดียว
ค่ะ เย้
เพราะว่าคีย์เดียวกันเลย ปักเลยปักตะกา
ตะกากา
ปักตะปักคือถ้าเกิดพี่ร้องได้ทุกคนร้องได้ค่ะ
ค่ะ
พีคอย่าใช้คำนี้เพราะว่าพี่แย่กว่าพีคอีกแล้วพี่จะร้องได้ไงวะเนี่ย
ไม่จริงค่ะพี่หนิงหนูเป็นมาตรฐานให้เลย
ไม่ ใช่แต่ว่านี่เขาควบตำแหน่งนะเขาไม่ใช่เป็นนักร้องเขาเป็นแบบคุณมีตำแหน่งด้วย
ช่องทาง ค่ะ
อ๋อ
co-produce เป็นอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะเพลงนี้หนูเป็น
co-produce
co-produce ด้วยค่ะคือทำทุกขั้นตอนเลยค่ะ
คุณผู้ชมอย่าให้เป็นการเสียเวลาเลยเข้าไปดู YouTube นะคะ YouTube ชื่อว่า
ช่อง PEAKSaya เลยค่ะ
PEAKSaya
ใช่ค่ะ
พีคสยานะกับเพลงปักตะกร้าช่วยกันให้วิวมันยอดขึ้นมาเยอะๆให้น้องสาวของนิ้ง
ใช่
ตอนนี้ประมาณ 3,000 แล้วค่ะตอนนี้ 3,000 แล้ว
หน่อย 3,000 แล้ว
คุณไม่ต้องห่วง
รับรองจบคุยแซ่บโชว์เป็น 300,000 แน่นอนพีค
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้ยังไงก็มาเพราะว่าช่วงนี้คนชอบปักเลยปักตะกา
ค่ะ กากา
ปัก
กา
เราปักตัวเองไว้เลยขายตัวเองกับความรักเลย
เลิศมากนะคะ
ขอบคุณพีคนะคะที่มาบอกกล่าวเพลงใหม่ที่แรกที่เดียวกับคุยแซ่บโชว์ก่อนเลย
ใช
ขอ่บคุณนะค
นะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณพีค
ะ
คะแล้ว
ค่
ขอบคุณนะคะ
มามอบความสดใสให้เรายามบ่ายแบบนี้ด้วย
ะ ใช่ เดี๋ยวพอปิดรายการเราไปนะเข้าไป YouTube PEAKSaya เลยนะไปช่วย
ค่ะ
ใช่
กันปั่นวิวกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ3คนลากันไปก่อนกลับมาแซ่บกันใหม่พรุ่งนี้แซ่บต่อแน่นอนกับคุยแซ่บโชว์ค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ sis ปักตะปักตะกาปักตะปักตะกากาช้าหมดอดนะคะกดตะกาตะกาตะกา <laughs>